ครับวันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ท่านรองท่านผู้บริหารเพื่อนครูที่รักทุกท่านครับ ครับก่อนอื่นวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดี กับท่านตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งก็เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการที่ สตรีคนแรกที่มานั่งเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ ที่ พวกเราเองก็ควรภาคภูมิใจในนามของสพฐ.ตั้งแต่คณะผู้บริหาร นะครับ คณะกพฐ.ผู้บริหารเขตพื้นที่เจ้าหน้าที่ตลอดจนนักเรียนนะครับทุกท่านก็ขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีอย่างเป็นทางการกับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ครับในส่วนที่พบกันวันนี้นะครับมีประเด็นที่จะนำเรียน เพื่อสื่อสารทำความเข้าใจกับ เพื่อนครูตลอดจนนักเรียนและก็พี่น้อง ผู้ปกครองได้ทราบถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในปีการศึกษาหน้า ก็คือเรื่องแรกครับก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จากที่ทางภาค8ภาคีเครือข่ายบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ภายใต้ อุปถัมภ์ขององค์สมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรง ได้ โปรดเกล้าให้ดำเนินการโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย มาเป็นระยะเวลา10 ปีนะครับซึ่งตอนนี้สพฐ.เราเองก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนทุกโรงเรียน ที่ได้ให้ความร่วมมือและขับเคลื่อน โรงเรียนที่จัดกิจกรรมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ครบทุกโรงเรียนนะครับ และในโอกาสนี้นะครับเพื่อให้เชื่อมโยงนะครับในวันที่10ที่ผ่านมานะครับ ทางคณะกรรมการและ8ภาคี ได้เข้า เฝ้าพระบาทสมเด็จกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่วังสระปทุม ก็ได้นำเรียน นะครับถึงการขับเคลื่อนของสพฐ.นะครับ ร่วมกับ8ภาคีเครือข่ายซึ่งในปีการศึกษาหน้าจะขับเคลื่อนขยายผลไปยังระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาภายใต้โครงการวิทยาศาสตร์พลัง10เชื่อมโยง ตรงนี้ก็ขอเรียนว่าในกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยเนี่ย ผมเห็นว่าเป็น โครงการที่ พวกเราทุกคนควรจะ ดำเนินการให้เห็นเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะการสร้างแหล่งเรียนรู้ ภายในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เป็นพูดเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องอากาศเรื่องป่าไม้ ซึ่งอยู่ในบริเวณโรงเรียนทำอย่างไรจะทำให้มีความร่มรื่นสวยงาม และประกอบกับเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ควบคู่ไปกับการขับเคลื่อนบ้านวิทยาศาสตร์น้อยอย่างเป็นรูปธรรม ก็ขอสื่อสารตรงนี้ไปยังท่านผู้อำนวยการเขตท่านผอ.โรงเรียนตลอดจนคุณครูนะครับได้ศึกษาทำความเข้าใจและช่วยกันขับเคลื่อนตรงนี้ ผมคิดว่าโครงการนี้จะเป็นการสร้างให้นักเรียนนั้นคิดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะครับนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้าไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรก็ขอ สื่อสารทำความเข้าใจพอเปิดภาคเรียนนี้เราจะขับเคลื่อนอย่างจริงจังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องที่2ครับ เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสได้ไปเป็นสักขีพยานในการเซ็น ข้อตกลงนะครับ MOU กับ ทางจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นการร่วมมือกันในการขับเคลื่อน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกันสู่การมีอาชีพ ซึ่งจะเห็นได้จากเมื่อวานนี้นะครับเราเป็นการเซ็น MOU ระหว่าง เขตพื้นที่มัธยมศึกษาปทุมธานี กับทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และร่วมกับ มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ก็ เห็นภาพความสำเร็จอย่างที่น่าภาคภูมิใจก็คือ เป็นการจัดการศึกษาที่เชื่อมต่อตั้งแต่ ร่วมตั้งแต่อนุบาลประถมสู่มัธยม แล้วก็สู่มหาวิทยาลัย โดยทาง ท้องถิ่นคืออบจ.เข้ามาร่วมสนับสนุนในกิจกรรมตรงนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมเองได้เห็นภาพอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็เกิดความประทับใจ อยากเห็นการทำงานร่วมกันนอกจากบุคคลที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับยังมีทางศึกษาธิการภาคศึกษาธิการจังหวัดก็เข้ามาร่วมในการเป็นสักขีพยานและทำงานร่วมกัน ผมคิดว่าในอนาคตถ้าหากทุกจังหวัด ได้จับมือกัน แล้วร่วมกันขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ผมคิดว่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีเพราะการศึกษานั้น จะสำเร็จได้ ไม่ใช่อยู่ในมือใครคนใดคนหนึ่งต้องเริ่มจากครอบครัวนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองต้องให้ความร่วมมือกับโรงเรียน โรงเรียนเป็นหน่วยกลางในการสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ในชุมชนนะองค์กรปกครองของรัฐและเอกชนเข้ามามีส่วนร่วม ก็จะสร้างความเข้มแข็งตั้งแต่ระดับครอบครัว ก็จัดทักษะชีวิตมาโรงเรียนก็เติมความรู้และทักษะที่เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมจากโรงเรียนที่บ้านไม่มีมาเติมที่โรงเรียน ชุมชนโดยอบต.โดยท้องถิ่นอบจ.มาช่วยในการสร้างแหล่งเรียนรู้และสนับสนุนงบประมาณ เราก็จะทำให้เด็กนั้นมีความรู้มีทักษะและมี ความประพฤติ หรือเรียกว่ามีนิสัยที่ดีงาม หากเราสามารถร่วมกันในแต่ละจังหวัดสร้างเด็กทุกคนเนี่ย ทุกช่วงวัยให้เป็นคนที่มีความรู้ มีทักษะชีวิตที่ได้มาตรฐาน มีระเบียบมีวินัยมีความประพฤติที่ดีแล้วสุดท้ายเนี่ยเรามาเติมเรื่องการมีงานทำให้กับเขา เขาก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตได้ก็ขอชื่นชมทางปทุมธานีที่ได้เป็นต้นแบบในการขับเคลื่อน และผมคิดว่าในหลายจังหวัดก็อาจจะมีการร่วมมือกันในลักษณะเช่นนี้หากมีการทำงานในจังหวัดใดนะครับก็ขอให้ท่านได้นำสิ่งดีๆเหล่านี้มาผมจะนำมานำเรียนในรายการพุธเช้าหรือนำมาสู่การประชาสัมพันธ์เพราะนี่คือการบูรณาการการศึกษาเพื่อการพัฒนา เด็กไทย หากเด็กไทยได้รับการศึกษาที่ดี การศึกษานี่แหละครับจะสร้างคนแล้วให้คนสร้างชาติครับขอบคุณมากครับ อีกเรื่องต่อไปครับเมื่อสัปดาห์วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสได้ไป ตรวจเยี่ยม โรงเรียน กอม่องทะ สาขาไล่โวและสาขา สารวะนะครับซึ่งอยู่ใน เขตพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเขต 3 ที่อำเภอสังขบุรี โรงเรียนแห่งนี้ครับเป็นโรงเรียนที่ อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณสัก 15 กิโล แต่การเดินทางจากตัวอำเภอ เข้าไปในโรงเรียนนั้น ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยเกือบ2 ชั่วโมงจึงจะเดินทางเข้าไปถึงในระยะทาง 15 กิโลนั้นนะครับ ในสิ่งที่เราไปเห็นในสภาพ ก็เป็นที่น่าชื่นชมและขอบคุณ คุณครูนะครับที่อยู่ในโรงเรียนนี้ มีนักเรียนอยู่70 คน มีคุณครูอยู่6 คนรวมทั้งอัตราจ้าง แต่สิ่งที่น่าประทับใจคือเข้าไปนี่คือเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็ผมก็ได้สอบถามจากเด็กนักเรียน โรงเรียนนี้มีสภาพบริบทห่างไกลกันดารไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปานะครับ แต่ โรงเรียนแห่งเดียวเท่านั้นที่มีโซลาร์เซลล์ ดังนั้นโรงเรียนจึงเป็นแหล่งเรียนรู้เดียวหรือเป็นสิ่งรวมคนที่เดียวที่ผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ย สามารถมาดูทีวีนะครับข่าวสารได้ที่โรงเรียนแห่งเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นโรงเรียนจึงเป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ เป็นทั้งที่พึ่งพิง ของผู้ปกครองเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นที่พึ่งพิงให้คำแนะนำกับผู้ปกครองทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นคุณครูที่อยู่ตรงนี้นะครับได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี สรุปก็คือโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลกันดารเนี่ย เราเห็นความยากลำบากทางด้านวัตถุ แต่เห็นความร่วมมือทางด้านจิตใจของผู้ปกครองและนักเรียนตลอดจนชุมชนในที่นี้เป็นที่น่าภาคภูมิใจครับ และที่สิ่งที่เห็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาเล่าก็คือ ขณะที่ความยากลำบากในการจะสื่อสารติดต่อนะครับ แต่มีคุณครูเนี่ยนำนักเรียนในการฝึก ให้นักเรียนเกิดทักษะทางการวาดภาพ และทักษะในการนำเสนอสินค้า ที่เขาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเองผ่านอินเทอร์เน็ต นักเรียน 70 คนเนี่ยมีนักเรียนอยู่ 50 คน ที่สามารถผลิตสินค้าเข้าสู่ตลาดออนไลน์ แล้ววางขาย และมีเงินเก็บเนี่ยตอนนี้อยู่ป.5 เนี่ยนะครับ มีเด็กป.5 อยู่ 3 คน ที่มีเงินฝาก อยู่ในบัญชีคนละ 15,000 ผ่านการจัดการ ค้าการฝึกโดยคุณครู ซึ่งคุณครูท่านนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในคุณครูที่เป็นคนที่ไม่ใช่คนถิ่นนั้นเป็นคนอยู่จังหวัดนครพนม แล้วก็มาเป็นอัตราจ้างอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ แล้วก็คัดจากอัตราจ้างเป็นข้าราชการครู แล้วก็อยู่ตรงนี้เป็นเวลา10 กว่าปีแล้ว ได้นำพานักเรียนตรงนี้นะครับเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่นี่ขับเคลื่อนให้เด็กเขาได้มีโอกาสนะครับ ซึ่งเป็นที่มากภูมิใจว่าถ้าหากเราได้มีคุณครูนะครับมีแรงบันดาลใจและ มุ่งมั่นทุ่มเท อย่างที่คุณครูท่านนี้ ได้กระทำอยู่ที่โรงเรียนไล่โว่ผมคิดว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมเห็นและเกิดความประทับใจ และก็ผมมีความเชื่อว่าในประเทศเรามีคุณครูที่มีลักษณะแบบนี้อยู่เป็นจำนวนมากแต่เราอยากเห็นคุณครูเหล่านั้น ได้ ถ่ายทอดหรือนำสิ่งดีๆนั้นเข้าสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังท่าน ผู้บริหารเพื่อนครู ที่ ปิดทองหลังพระอยู่และทำงานเพื่อเด็กและเยาวชนได้นำผลงานหรือสิ่งที่ท่านทำ อย่างที่ผมไปเห็นที่ไล่โว่เนี่ยนะครับมานำเสนอสู่สาธารณะเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็จะเป็นความกรุณาอย่างยิ่งก็ขอชื่นชมและก็ส่งแรงบันดาลใจไปยังเพื่อนครูที่อยู่ในภาวะจัดการศึกษาบนพื้นที่สูงหรือภูเขาเกาะแก่งได้มีกำลังใจในการขับเคลื่อนงาน ในหน้าที่และถือโอกาสนี้ชื่นชมอีกครั้งหนึ่งครับ ครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นข่าวที่ เรื่องความเคลื่อนไหวในการที่จะประชาสัมพันธ์สื่อสารนะครับสืบเนื่องจาก ในห่วงที่ผ่านมาเราได้ว่างเว้น จากการดำเนินการ คัดเลือกหรือสอบแข่งขันคัดเลือกบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูมาระยะหนึ่งเนื่องจาก COVID-19 ในขณะนี้นะครับสพฐ.เองก็ไม่นิ่งนอนใจได้เห็นความสำคัญเรื่องนี้ ก็ได้กำหนด เป็นการสอบ นะครับเพื่อคัดเลือก บุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูใน2ส่วนด้วยกันก็คือ ที่ขณะนี้อยู่ในระหว่างการรับสมัครนะครับ ก็จะมีเรื่องของการคัดเลือกลูกจ้างพนักงานราชการมาเป็นข้าราชการครู ซึ่งทุกกสจ.ที่ประกาศในครั้งนี้มีตำแหน่งที่จะรับทั้งสิ้น 4,000 นะครับประมาณ 4,500 อัตราด้วยกัน ก็ขอ ให้ทุกท่านได้ประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ การเปิดรับสมัครในครั้งนี้ ซึ่งบุคคลที่จะมีคุณสมบัติก็คือลูกจ้างที่จ้างทำการสอน ในโรงเรียนต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องมีอายุการสัญญานั้นไม่น้อยกว่า3 ปีนะครับอันนี้ เป็นเรื่องที่1ส่วนเรื่องที่2นะครับสพฐ.ได้เสนอกคส.ในการดำเนินการเพื่อที่จะ ดำเนินการประกาศและสรรหา โดยการสอบแข่งขัน คัดเลือกบุคคลทั่วไปเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย ซึ่งได้กำหนดปฏิทินนะครับไว้ดังนี้นะครับจะประกาศรับสมัคร โดยกสจ.เนี่ยนะครับ เราจะส่ง แนวทางที่ทางสพฐ.ได้ขออนุมัติกคส.ไปก็คือ ให้ทุกกสจ.ในประกาศรับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศระหว่างในวันที่ 27 เมษายน แล้วให้มีการรับสมัครตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 11 พฤษภาพร้อมกันทั่วประเทศ นะครับแล้วดำเนินการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ในวันที่ 27 พฤษภา แล้วจะทำให้มีการสอบภาคกขในวันที่ 12 และ 13 เดือนมิถุนายน แล้วก็จะประกาศผลในวันที่ 23 มิถุนา แล้วก็จะสามารถบรรจุและแต่งตั้ง ในแต่ละกสจ.ในเดือนกรกฎาคมนะครับตรงนี้ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไปยัง บุคคลที่จบทางเรียนคุณครูมานะครับก็ให้ได้ดูตามประกาศ ของแต่ละกสจ.ว่ากำหนดคุณสมบัติไว้อย่างไรกำหนดสาขาวิชาเอกหรือกลุ่มวิชาอย่างไรก็ให้ยึดประกาศของกสจ.นั้นเป็นการเตรียม เกี่ยวกับเอกสารหลักฐานที่จะมาใช้ประกอบการดำเนินการสอบ อันนี้ก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจสื่อสารไปยัง พี่น้อง ผู้ปกครองตลอดจน บุคคลทั่วไปที่เรียนจบทางสาขาวิชาชีพครูได้ เข้ามาสอบแข่งขันเพื่อ รับราชการเป็นข้าราชการครูพร้อมกันทั่วประเทศครับ ครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่สพฐ.เองนะครับ ได้ ผมเองได้มีโอกาสมารับตำแหน่งเลขาเนี่ย มาในห้วงเวลาที่ โควิดกำลังระบาดอยู่ เราก็ได้เห็นทั้งจุดที่เป็นปัญหา และเห็นจุดที่คิดว่าเราต้องหาทางแก้ไขและพัฒนา ซึ่งสอดคล้องกับท่านนายกรัฐมนตรี ก็ได้กรุณาได้ ได้สั่งการให้ทางกระทรวงสาธารณสุขนั้น ได้ถอดบทเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนของประเทศจีนที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนภายใต้ภาวะโควิดและจะมาปรับใช้กับประเทศไทยอย่างไรผมคิดว่าตรงนี้ก็อีกเป็นแนวหนึ่งซึ่งผมคิดว่าในแต่ละโรงเรียน เราก็มีนวัตกรรม ที่เราใช้ในการแก้ปัญหาของแต่ละโรงเรียนอยู่ในขณะนี้อยู่แล้วแต่สพฐ.จะนำรูปแบบต่างๆของทุกโรงเรียนที่มีเนี่ยในประเทศไทยที่สอดคล้องกับบริบทประเทศไทย แล้วก็นำนวัตกรรมต่างประเทศที่หลายๆประเทศเขาใช้ในการจัดการศึกษาเนี่ย มาเป็นตัวสังเคราะห์แล้วกำหนด เป็นกรอบแนวทางในการที่จะ เตรียมการหรือหารูปแบบ ในการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพภายใต้ภาวะวิกฤต ในครั้งต่อไปซึ่งเราอาจจะมีภัยพิบัติหรืออาจจะมีเหตุอื่นใดที่จำเป็นต้องหยุดเรียน ซึ่งต่อไปนักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องปิดเรียนต่อไปแล้ว แม้ว่าโรงเรียนไม่เปิดแต่นักเรียนก็สามารถจัดการเรียนการสอนได้ นักเรียนไม่ได้หยุดการเรียนเราจะมีวิธีการอย่างไร ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้สั่งการไปยังสำนักนวัตกรรมกับสำนัก วิชาการได้ออกแบบในการที่จะถอดบทเรียนตรงนี้เพื่อกำหนดเป็นรูปแบบเพื่อใช้ในภาวะฉุกเฉิน หรือในภาวะปกติ ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกแห่งไม่จำเป็นต้องมาเรียนเฉพาะอยู่ในห้องเรียนที่เดียวซึ่งก็จะเปิดโอกาสให้นักเรียนนั้นได้มีช่องทางในการศึกษาหรือหาความรู้ได้หลากหลายวิธีขึ้นก็จะเป็นแนวทางที่เราถอดบทเรียนจากวิกฤตนะครับมาเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานของพวกเรานะครับ แล้วเชื่อมโยงกันไปก็คือว่าเนื่องจากภายใต้ภาวะโควิดเนี่ยนะครับ เราก็ห่วงใยนักเรียนที่จะจบม.6 แล้วจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย นาทางสมป.เองก็ได้ นะครับได้มีการ ส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนที่มีจิตอาสาและก็จัดการศึกษาที่มีรูปแบบการสอนออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพ มาติวเข้มนะโค้งสุดท้าย O-NET ม.6 หรือเตรียม ตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยในขณะเดียวกันเนี่ยอยู่ในหลายๆโรงเรียนด้วยกันก็คือยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา โรงเรียนสามัคคีวิทยาจังหวัดเชียงรายโรงเรียนมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร และนอกจากนี้เนี่ยนะเราก็มีโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีเนี่ยจะจัดเปิดสอนออนไลน์ให้นักเรียนทั่วประเทศ โดยสพฐ.เองก็จะเป็นสื่อกลางในการที่จะเป็นช่องทางในการส่งผ่านการเรียนออนไลน์ด้วยเช่นกันก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังท่านผู้ปกครอง คุณครู และก็ผู้บริหารโรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนหรือให้ความอนุเคราะห์ในการที่จะต่อยอดเพื่อสร้างเด็กไทยร่วมกันในภายใต้ภาวะวิกฤต และก็ขอขอบคุณโรงเรียนสวนกุหลาบ นะครับวิทยาลัยนนทบุรีและโรงเรียนต่างๆที่เข้ามาร่วมเป็น เครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนเพื่อจัดการติวในโค้งสุดท้ายให้กับนักเรียนของพวกเราในครั้งนี้ด้วยความขอบพระคุณครับ ครับในวันนี้ก็คิดว่าเป็น อีกเรื่องสุดท้ายเนี่ยที่ผมมีความห่วงใยโดยเฉพาะเมื่อเช้า ผมได้ดูข่าวทางช่อง 3 ได้พูดถึงการที่นักเรียนคนหนึ่งที่จังหวัดกระบี่นะครับ ได้พบประสบปัญหาที่รุ่นพี่ได้ใช้ยาที่ฆ่า เชื้อราไปราดที่ตัวน้องแล้วทำให้น้องนั้นมีการพุพองแล้ว ทางโรงเรียนเองไม่ได้นำส่งโรงพยาบาล ตรงนี้ผมก็ยังขอสื่อสารไปยังท่านผู้อำนวยการ ได้ เอาเรื่องเหล่านี้เข้ามาทบทวน แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เกิดเหตุที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็มีเด็กจมน้ำจากการ เข้าค่ายลูกเสือ จากเหตุการณ์เหล่านี้ผมอยากสื่อสารไปยังผู้อำนวยการสำนักงานเขต ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียน วันนี้นะครับ ผมไม่อยากพอเกิดข่าวตรงนี้ในความรู้สึกผมจริงๆ ผมสะเทือนใจ ผมไม่อยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นผมจึงประกาศเป็นนโยบายชัดเจนว่าเรื่องแรกที่ผมอยากจะทำคือเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา เพราะฉะนั้นการสื่อสารนโยบายมันจะสำเร็จไม่ได้ หากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ไม่นำเรื่องนี้เข้าไปขับเคลื่อนสื่อสารจากสพฐ.สู่เขตและยังไม่พอท่านต้องสื่อสารจากเขตไปยังโรงเรียน จะมีมาตรการอย่างไร ในการที่จะขับเคลื่อนมีวิธีการอย่างไรที่จะป้องกัน มากกว่าการที่จะมาแก้ไขเยียวยาผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกเขตพื้นที่ ท่านต้องเอาสถานการณ์เหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย1 ปีการศึกษาเนี่ย ท่านต้องเอาเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมามาถอดบทเรียนว่ามีเด็กนักเรียนเราเนี่ยไม่ปลอดภัยด้วยสาเหตุอะไรบ้าง ด้วยกิจกรรมอะไรบ้างรูปแบบยังไงบ้าง แล้วปัจจัยเชิงสาเหตุนั้นเกิดจากอะไร ท่านต้องมาทำมาตรการ หรือแนวทางในการป้องกัน ที่จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกในปีการศึกษาหน้า ผมขออนุญาตถือการสั่งการตรงนี้ไปยังท่านผู้อำนวยการเขต และผู้อำนวยการโรงเรียน หากท่านไม่ได้ถือปฏิบัติไม่มีมาตรการในการป้องกัน หรือมาตรการในการที่จะดำเนินการกิจกรรมแต่ละอย่าง จนเป็นความประมาท หรือเป็นความประมาทอย่างร้ายแรงหรือจงใจประมาท ถือว่าท่านต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าท่านได้มีมาตรการในการดูแลอย่างดี นะครับ ให้มันสิ่งนั้นถ้ามันจะเกิดก็ให้มันเป็นเหตุสุดวิสัย นะครับไม่ใช่เกิดจากความประมาทของพวกเรา ก็ขอให้ท่านได้ใส่ใจผมคิดว่า ถ้ามันเกิดกับลูกใครคนใดคนหนึ่งไม่มีใครมีความสุขหรอกครับเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนคือลูกหลานของเราแต่ถ้าบ้านเราพ่อแม่ได้ดูแลลูกๆที่เป็นนักเรียนของเราได้ดี กว่าพ่อแม่ที่เขาดูแลอยู่เด็กเขาก็จะเกิดความอบอุ่นและเขาก็เกิดความปลอดภัยและเขาก็จะมีความสุขในการที่จะจัดที่จะมาอยู่โรงเรียนร่วมกับเราร่วมกิจกรรมของเราก็ขอเน้นย้ำในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับและผมก็ขอขอบคุณสำหรับเขตพื้นที่และโรงเรียนที่ได้ทำสิ่งอย่างนี้ดีๆอยู่แล้วนะครับก็ขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้แต่โรงเรียนใดที่ละเลยไม่ได้ใส่ใจก็ขอให้ท่านเริ่มตระหนักและทำอย่างจริงจังในปีการศึกษาหน้านะครับก็ขอถือโอกาสสื่อสารในรายการพุธเช้าข่าวสพฐไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ